เรื่องสั้น สาวนักศึกษากับหนุ่มนาเกลือ โดย รัชสาริน เปลวแดดเต้นระยิบจนตาพร่า ตอนนี้อารมณ์ของมีนาขึ้นปรี๊ดมาถึงขีดสุด เธอคิดว่าเธอมีความอดทนพอสมควร แต่นี่มันเกินไป เธอรอมาสามชั่วโมงแล้วนะ มันเรื่องบ้าอะไร เบอร์ที่ให้มาเธอกดจนมือจะหงิกแล้วแต่ไม่มีคนรับสาย จนในที่สุด หญิงสาวก็เห็นรถกระบะบูโรทั่งวิ่งห่อมาแต่ไกล ก่อนจะชะลอความเร็วลงแล้วหยุดพร้อมกลุ่มฝุ่นฟุ้งดำโขมง สักพัก ภายใต้ไอหมอกฝุ่นกรุ่น เริ่มโรยตัวลงพื้น จนเห็นเค้าร่างคนเลือนราง ชายร่างใหญ่สวมหมวกสานใบเก่า เงาหมวกบังซีกหน้าด้านหนึ่งเห็นไม่ถนัดนัก ใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อต กางเกงยีนสีซีด มีรอยขาดหลายแห่ง ค่อยๆเปิดประตูรถเดินตรงมาที่เธอ คุณมีนาใช่ไหมครับ เสียงห้าวทุ้มถามอย่างมีมารยาทอย่างไม่น่าเชื่อ มีนากอดอกตาขวาง ถอนหายใจพรืดก่อนจะยกข้อมือชูนาฬิกาให้เขาดู รู้ไหม ฉันยืนรอคุณมาสามชั่วโมง โทรไปก็ไม่รับ จนฉันกำลังจะตัดสินใจกลับอยู่แล้ว หากคุณไม่มาภายในครึ่งชั่วโมงนี้ เธอระบายความในใจให้ชายหนุ่มฟังอย่างไม่ปิดบัง ด้วยน้ำเสียงที่พยายามข่มอารมณ์ขุ่นมัวอย่างเต็มที่ ถ้าตาไม่ฝาด เธอเห็นแววตาสลดวูบหนึ่งปรากฏขึ้น ก่อนชายหนุ่มจะค่อยๆถอดหมวกออก ค้อมหัวลงนิดหนึ่ง เอ่ยคำที่ทำให้เธอใจอ่อนยวบ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ พอดีเกิดเหตุฉุกเฉิน คนงานถูกงูกัด รถคันอื่นออกไปส่งของหมด เหลือรถผมคันเดียว ตอนนั้นมันฉุกละหุกมาก ผมลืมมือถือไว้ที่บ้าน กว่าจะเสร็จเรื่องมารับคุณได้ เลยช้าไปหน่อย ปลายเสียงชายหนุ่มอ่อยลงแบบคนสำนึกผิด เมื่อฟังที่ไปที่มาของการผิดนัด มีนาก็ไม่ใจร้ายพอที่จะตะบึงตะบอนโกรธต่อไป ถอนหายใจบอกเขาเสียงอ่อนว่า ช่างมันเถอะค่ะ ไหนๆคุณก็มาแล้ว ยังไงงานของฉันคงไม่เป็นหมัน จริงไหมคะ เธอระบายยิ้มอ่อนโยน ให้กำลังใจอีกฝ่าย ก่อนจะก้าวเดินไปเอื้อมมือเปิดประตูรถ ขึ้นนั่งเคียงข้างที่นั่งคนขับ เรารีบไปกันเถอะค่ะ เสียเวลามามากแล้ว ตลอดทางตั้งแต่พาหนะเคลื่อนที่ออกจากที่พักผู้โดยสาร แม้จะร้อนเพราะเป็นรถกระบะเก่าๆไม่มีแอร์ แต่มีนาก็เพลิดเพลินใจกับทิวทัศน์นาเกลือข้างทาง กองเกลือสีขาวนับไม่ถ้วนบนพื้นดิน สะท้อนตัดกับสีท้องฟ้ากว้างไกลสุดลูกหูลูกตา กังหันลมฉุดรหัสวิทน้ำของนาเกลือตั้งตระหง่านท้าแดด เป็นความสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ ผ้าใบผืนบางที่รับลมนำกังหันหมุนช้าๆ เหมือนจังหวะชีวิตของชาวนาเกลือ ที่ค่อยๆเคลื่อนไปพร้อมกับรหัสของกาลเวลา เธอตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกทำวิจัยก่อนจบ เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชาวนาเกลือ การมาครั้งนี้เป็นการเซอร์เวย์สถานที่จริงเพื่อเก็บข้อมูลเบื้องต้น แม้จะศึกษาเรื่องทำนาเกลือมาบ้าง แต่หากบอกตามตรงแล้ว มีนาก็ยังตื่นเต้นเมื่อลงสนามจริง ทุกอย่างดูแปลกใหม่ ไม่คุ้นเคย น่าจะมีอีกหลายเรื่องที่ต้องศึกษา ทำความเข้าใจเพิ่มเติม ทำไมคุณถึงสนใจเรื่องการทำนาเกลือล่ะครับ เสียงชายหนุ่มถามขึ้นขัดจังหวะความคิดของหญิงสาว อาจเป็นเพราะตอนเด็กๆ ฉันเคยไปวิ่งเล่นในนาเกลือของญาติมั้งคะ เป็นความผูกพันและฝังใจในความหลัง แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว ปลายเสียงแผ่วลงด้วยอารมณ์รันทดแทรกสอดเข้ามาในห้วงความคิด การทำนาเกลือเป็นภูมิปัญญาของมนุษย์ที่มีสืบทอดมาแต่โบราณ แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป และการประสบปัญหาหลายๆด้าน ทำให้คนรุ่นใหม่ขาดความสนใจที่จะสืบต่อ มีชาวนาเกลือจำนวนมากที่ตัดสินใจขายที่ไปทำอาชีพอื่น ซึ่งนั่นรวมถึงญาติของเธอด้วย ปัญหาหลักของการทำนาเกลือตอนนี้คืออะไรคะ หญิงสาวตัดสินใจชวนชายหนุ่มคุย หาความรู้เพิ่มเติมระหว่างการเดินทาง หลายอย่างครับ ทั้งความนิยมในเกลือทะเลลดลง อุตสาหกรรมหันไปซื้อเกลือสินเธาว์มากกว่า อีกทั้งการทำนาเกลือต้องใช้คนและแรงงานจำนวนมาก แต่ครั้นเมื่อขายผลผลิตแล้ว ราคาที่ได้แทบจะไม่คืนทุน อีกทั้งปัญหาราคาตกซ้ำซาก พ่อค้าคนกลางจำกัดปริมาณรับซื้อ มันทำให้ชีวิตของชาวนาเกลืออยู่ลำบากมากขึ้นทุกที น่าเสียดายจังเลยนะคะ ฉันว่าเกลือทะเลมีเสน่ห์กว่าเกลือสินเธาว์ที่เติมไอโอดีนทีหลัง รสชาติมันมีความเค็มละมุน ไม่เค็มด้าน ยิ่งดอกเกลือด้วยแล้ว รสไม่เค็มจัดแซมหวานนิดหน่อย ใช้เหยาะใส่ในการทำน้ำซุป รสชาติอร่อยอย่าบอกใครเชียวละค่ะ ฉันชอบกินเนื้อตุ๋นที่แม่ทำโดยใส่ดอกเกลือแทนน้ำปลา อืม อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยค่ะ พูดไป มีนาก็หวนนึกถึงข้าวและเนื้อตุ๋นอุ่นนิ่มๆ ที่เคยกินมาตั้งแต่เด็ก เป็นรสชาติซ่านในปาก แต่ประทับกลางใจไม่ลืมเลือน ครับ ดอกเกลือเป็นผลผลิตสวนที่ขายได้ราคามากที่สุดแล้ว ผมก็ชอบอาหารปรุงด้วยดอกเกลือ เคยลองอมดอกเกลือไหมครับ จะออกเค็มน้อยและนุ่มกว่าเกลือธรรมดามากเลยนะครับ ยิ่งอมนานที่ลิ้นจะมีรสออกหวานๆมานะครับ แต่เกลือนี่ถ้าอมไปแล้วจะออกเค็ม พอนานเข้าที่ลิ้นจะออกขม ต่างกันอย่างรู้สึกได้ สมัยนี้มีขยายการใช้ประโยชน์นำดอกเกลือไปทำเกลือสปาก็เยอะขึ้น เพราะดอกเกลือมีสรรพคุณลดผดผื่นคันได้ดี เป็นการเพิ่มช่องทางแปรรูปผลิตภัณฑ์ และหาช่องทางจำหน่ายมากขึ้น ผมดีใจนะครับ ที่เห็นคนรุ่นใหม่แบบคุณสนใจมาศึกษาเรื่องวิถีชีวิต ปัญหาและแนวทางแก้ไขของชาวนาเกลือ แม้อาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ทั้งระบบ แต่ก็ต้องยอมรับว่าผลการวิจัยศึกษาโดยคนรุ่นใหม่ก็ช่วยต่อลมหายใจของนาเกลือได้อีกเฮือกใหญ่เลยล่ะครับ จริงสิ จะว่าไปแล้ว ผมพาคุณไปพบใครคนหนึ่งดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง ชายหนุ่มค่อยๆชะลอรถหักเลี้ยวทางขวาเข้าสู่เส้นทางสายใหม่ รถแล่นต่อไปไม่นานนัก ก็มาจอดหน้าบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง ลักษณะดูชินตา หาได้ตามชนบททั่วไปของเมืองไทย หญิงวัยกลางคนร่างท้วม ผมดัดหยิกฝอยปอยขาวเป็นระยะ แซมกระจายพัดไหวลู่ตามแรงลม เดินออกมาต้อนรับ อ้าว พ่อเอก กำลังคิดถึงอยู่เชียว ได้ข่าวว่าคนงานถูกงูกัดเป็นไงบ้าง น้ำเสียงเจือห่วงใยถามคนคุ้นเคย ตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับ ป้าทองครับ นี่คุณมีนา เธอเป็นนักศึกษามาหาข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวนาเกลือครับ เอกตอบอย่างอ่อนน้อม งั้นเหรอ เอาเข้ามาก่อน ดื่มน้ำดื่มท่าเสียก่อนนะ อากาศร้อนๆแบบนี้คงเดินทางมากันเหนื่อยสิท่า ป้าทองเอ่ยอย่างมีน้ำใจ พลางตะโกนบอกเด็กในบ้านให้เอาน้ำใส่น้ำแข็งมาเสิร์ฟแขก อยากจะถามเรื่องอะไรล่ะแม่หนู ผู้มากประสบการณ์ใช้ชีวิต เอ่ยถามผู้มาใหม่ด้วยน้ำเสียงเอ็นดู เด็กคนนี้กิริยาท่าทางดูน่ารัก วัยคงไล่เลี่ยไม่ต่างจากลูกสาวคนเล็กของเธอเท่าไหร่ สาวน้อยอึกอัก ทำท่าลังเล เหมือนไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อน ป้าทองเห็นก็พอเดาออก หัวเราะหึ่ๆ แล้วบอกว่า เอางี้แล้วกัน ป้าจะพูดจะเล่าไปเรื่อยๆ หากมีข้อมูลตรงไหน หนูคิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้ ก็จดไปนะ ป้าทองเว้นวรรคนิดหนึ่ง มองไปทางคนทั้งคู่ ซึ่งกำลังตั้งหน้าตั้งตาฟังเรื่องราวอยู่ จึงพูดต่อด้วยความอิ่มใจ ดีจังที่มีคนรุ่นใหม่สนใจเรื่องนาเกลือ ก่อนนี้มีงานวิจัยเรื่องขี้แดดนาเกลือต่อยอดจากความสังเกตและภูมิปัญญาชาวบ้าน จนทำให้ขี้แดดนาเกลือที่เคยเป็นภาระเป็นปัญหา กลับกลายเป็นของมีค่าขึ้นมาในทันใด ขี้แดดนาเกลือคืออะไรคะ มีนาเอ่ยถามอย่างสงสัย ขี้แดดนาเกลือก็คือสาหร่าย ตะไคร่น้ำและจุลินทรีย์เล็กๆลอยมากับน้ำทะเลปนมากับน้ำเกลือดิบที่สูบมาจากทะเล ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเมษา พระอาทิตย์จะเปล่งแสงแดดแผดเผาจนเกิดการตกผลึกของเกลือ ซึ่งอันนี้แหละที่เราจะเก็บเกี่ยวได้ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงพักท้องนา ฝนก็จะตกตามฤดูฝน เปิดโอกาสให้สาหร่ายเจริญเติบโตในพื้นที่ พอฝนหยุด สาหร่ายนี้ก็จะแตกแห้งเป็นแผ่นๆ ชาวนาเกลือจำเป็นต้องลอกหน้าดินทิ้งใหม่หมด ไม่อย่างนั้น การทำนาเกลือครั้งต่อไปจะได้เกลือที่ไม่มีคุณภาพ ป้าทองหยุดเล่า ขยับตัว เอื้อมไปเปิดพัดลมเบอร์แรงขึ้น สู้กับอากาศที่ร้อนระอุยามบ่ายก่อนเล่าต่อ ทีนี้มีนักศึกษาทำวิจัย ซึ่งก็เป็นคนในพื้นที่ด้วย สังเกตพบอะไรบางอย่าง จึงส่งเด็กๆในเครือข่ายยุวเกษตรกร ไปตามผืนนาของชาวบ้านตั้งแต่เช้า เก็บข้อมูลขี้แดดนาเกลือ พอเอาขี้แดดนาเกลือไปวิเคราะห์ทางเคมี พบว่า ว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งป้าจดไว้แล้วแต่ลืม ป้าทองลุกขึ้น หยิบแว่นตามาสวม หยิบสมุดบันทึกเล่มเก่า ปกซีดมีรอยแหว่งวิ่น มาเปิดแล้วอ่านให้สองหนุ่มสาวฟัง ในนั้นมีธาตุโพแทสเซียม สองเปอร์เซ็นต์ ธาตุฟอสฟอรัส ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ธาตุเหล่านี้เป็นสารอาหารที่ต้นไม้และพืชผลทางการเกษตรต้องการ จากนั้นนักศึกษาเอาขี้แดดนาเกลือไปให้ครูภูมิปัญญาไทยด้านเกษตรกรรม เอาไปใส่ในสวนส้มโอ ปรากฏว่าส้มโอผลสวยใหญ่มีรสหวาน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ พอนักข่าวไปสัมภาษณ์ อาจารย์บอกเคล็ดลับ เท่านั้นแหละแตกตื่นฮือฮา มีแต่คนถามว่าขี้แดดนาเกลือคืออะไร ป้าทองเว้นจังหวะ หยิบแก้วน้ำที่มีน้ำแข็งละลายหมดแล้ว มาจิบแก้กระหายก่อนเล่าต่อ ตั้งแต่วันนั้น โอ้ย ชาวนาเกลือแถวนี้วิ่งวุ่น ขายของแทบไม่หวาดไม่ไหว มีแต่คนถามหา โทรทัศน์เกือบทุกช่องก็มาถ่ายทำ พลิกของไม่มีค่าให้กลายเป็นทองในพริบตา <laughs> ป้าทองเล่าถึงความหลังด้วยความภูมิใจ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ความรู้ต่อยอดภูมิปัญญาชาวบ้าน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้จริงๆ มีนาตาโต เอ่ยอย่างชื่นชมกับข้อมูลใหม่ที่ได้รับด้วยความอิ่มใจ การศึกษาไม่ใช่สิ่งสูญเปล่า เย็นวันนั้น ก่อนตะวันจะลาลับเหลี่ยม มีนาและเอกก็ไหว้ขอบคุณป้าทอง ผู้เอื้อเฟื้อข้อมูลและความรู้ใหม่ เปิดหูเปิดตา และเปิดประเด็นให้นักศึกษาอย่างมีนามองนาเกลือในมุมต่าง พร้อมที่จะใช้กระบวนความรู้ที่เรียนมา ต่อยอดภูมิปัญญาชาวบ้านสู่อนาคตที่ดีขึ้นในวันต่อไป ไม่แน่ การมาพื้นที่ที่ไม่คุ้นตา รับฟังแนวความคิดที่ไม่คุ้นเคยของมีนาในครั้งนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้อีกครั้ง แม้ตอนนี้ความฝันนั้นจะเป็นเพียงอณูความคิดในจักรวาลความรู้สึกของมีนา แต่เธอก็คิดว่าคุ้มค่าจริงๆที่ได้มาเยือนนาเกลือในครั้งนี้ หลายวันต่อมา รถกระบะคันเดิมแล่นมาจอดหน้าบ้านป้าทองอีกครั้งหนึ่ง ป้าทองครับ แม่ให้เอาขนมมาฝาก งวดนี้เป็นทองม้วนสดใหม่ ขึ้นจากเตาร้อนๆ ชายหนุ่มร่างกำยำพูดอย่างอารมณ์ดี ในมือเต็มไปด้วยข้าวของพะรุงพะรัง โอ้ย จะเอามาทำไมตั้งเยอะแยะมากมาย งวดที่แล้ว ทั้งกินทั้งทำบุญ ทั้งแจกชาวบ้านไปก็ยังไม่หมด นี่มาใหม่อีกแล้วนี่ <laughs> ป้าทองในชุดเสื้อคอกระเช้า ผ้าถุง หัวเราะอย่างอารมณ์ดี พลางขยับผ้าถุงเหน็บชายเสียใหม่ให้กระชับขึ้น ป้าทองยังจำคุณมีนาได้ไหมครับ อืม จำได้สิ ที่หน้าตาน่ารักใช่ไหม มีอะไรหรือ หลังเธอกลับไป ก็ส่งแป้งข้าวเจ้ากระสอบใหญ่มาที่บ้านแทนน้ำใจ แม่ผมเห็นก็คันไม้คันมือ อดลุกขึ้นมาทำขนมไม่ได้ งั้นหรือ เออ น่ารักดีนะ เด็กคนนี้ ว่าแต่วันนั้นทำไมพ่อเอกไม่บอกเขาไปละว่า นักศึกษาที่ค้นพบประโยชน์ของขี้แดดนาเกลือนั่น คือตัวพ่อเอกเอง ถ้าพ่อเอกไม่ขยิบตาห้ามไว้ ป้าก็คันปากอยากจะบอกตั้งหลายทีแล้ว ผมว่าข้อมูลที่ป้าให้ไปก็มากพอจะนำไปต่อยอดได้แล้วครับ ชื่อใครเป็นคนทำวิจัยอาจไม่สำคัญเท่ากับว่า สิ่งที่ได้จากการวิจัยนั้นนำมาใช้สร้างประโยชน์จริงให้ชาวบ้านได้หรือไม่ ป้าว่าจริงไหมครับ ชายหนุ่มเอ่ยยิ้มยิ้มแบบคนจริงที่ชอบปิดทองหลังพระ และดำเนินชีวิตเรียบง่ายโดยไม่ต้องป่าวประกาศความดีของตนให้ใครรู้ สายลมเย็นพัดพาไอเค็มของนาเกลือไกลๆ แตะสัมผัสโสตประสาทของคนทั้งสองอย่างคุ้นเคย แม้ปลายทางของน้ำทะเลที่ได้องศาแดดแรงจากแสงอาทิตย์จนตกผลึกเป็นเม็ดเกลือแวววาม อาจไม่ใช่ธุรกิจที่น่าลงทุนในสายตาของใครหลายคน แต่ที่นี่คือชีวิต คือจิตวิญญาณ สืบทอดผ่านกาลเวลามาตั้งแต่บรรพบุรุษ ซึ่งยังคงมีคนรุ่นใหม่ แม้ไม่มากนัก พร้อมจะทุ่มเทศึกษาองค์ความรู้เพิ่มเติม บวกวิธีคิดต่อยอด เพื่อสืบทอดลมหายใจของชาวนาเกลือ ให้เผื่อไปถึงวันใหม่ที่กำลังจะเดินทางมาในเวลาอีกไม่นาน